GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีพี่น้องชาว GuSu Land ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็อยู่ด้วยกันในช่วงของวันคริสต์มาสอีฟวันก็ส่งความสุขไปถึงทุกคนด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้ก็จะวันคริสต์มาสแล้ว Merry Christmas ล่วงหน้าเลย ขอทุกคนมีความสุขมากๆนะคะในช่วงเวลาของวันคริสต์มาสซึ่งก็เป็นวันเกิดขององค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง และขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้น ขอให้มีความสุขมากๆ และคนที่กำลังเดินทางนะคะกลับไปยังภูมิลำเนา ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะบางคนก็หยุดยาวกันเลย ตั้งแต่ช่วงของคริสต์มาสไปจนถึงปีใหม่ วันนี้อัปเดตข่าวๆของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนะคะ เราก็เริ่มต้นที่จ้านเกิดกันเหมือนเดิม ในช่วงเมื่อวานนี้ความตื่นเต้นยังไม่จางหายไปเลย มันดีใจฮะเหมือนฝันจริงๆค่ะสำหรับภาพยนตร์ของเซียวจ้านเรื่องมังกรหยก เป็นภาพยนตร์ที่เราเฝ้ารอคอย เฝ้ารอคอยที่จะเห็นผลงานภาพยนตร์ของเซียวจ้านที่แบบประสบความสำเร็จแบบสุดๆ เซียวจ้านนะมีภาพยนตร์เรื่องแรกที่ออกฉายค่ะ ที่เป็นพระเอกเลย คือภาพยนตร์เรื่องเจ็ดไดนาซีกระบี่เทพสังหารในช่วงปี สองพันสิบเก้า นี่คือภาพยนตร์เรื่องที่สองที่เซียวจ้านนะเป็นพระเอกแบบเต็มตัว บทบาทของก๊วยเจ๋งหรือว่ากัวจิง ตอนนี้นะคะฮอตไปทั่วโลก เพียงแค่ตัวอย่างแรกมาเท่านั้น สร้างแรงสั่นสะเทือนจริงๆ และ account ข่าวสารของรัฐบาลจีนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ซี ซี ที วี ไม่ว่าจะเป็น People Daily ช่วยกันโปรโมทเลยพี่น้อง เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทางด้านของรัฐบาลจีนบอกว่ามันจะช่วยสนับสนุนในส่วนของวัฒนธรรมของจีนในหลายๆส่วนด้วยกัน และมันไม่ได้ออกมาในแนวแบบหวานแหววพระนางแบบกุ๊กกิ๊กอะไรไม่ใช่แบบนั้น คือมันเป็นเวอร์ชันของชีเคอะจริงๆ มาในแนวแบบการต่อสู้ที่เน้นแบบกังฟูแบบกำลังภายในจีนแท้ๆ ตอนนี้เปิดเผยนักแสดงออกมาแล้วนะคะ นักแสดงหลักๆค่ะเซียวจ้างของเรานะคะบทบาทของกัวจิ้งหรือว่าก๊วยเจ๋ง จงตาเฟยนะคะบทบาทอึ้งยงหรือว่าหวงโรงนี้เรารู้อยู่แล้วเสร็จแล้วก็มีนักแสดงนะที่มาสมทบอีก เป็นนักแสดงที่รับบทบาทหลักๆ ก็ถือว่าเป็นนักแสดงแบบว่าฝีไม้ฝีมือยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคุณเหลียงเจียฮุยรับบทบาทเป็นเอ้าเอียหง และมีนักแสดงมากฝีมือนะคะหยางหูจิน คุณหูจินนะคะในเรื่องนี้ก็มารับบทบาทเป็นยาจกอุดรอังชิกง ก็ต้องเรียนรู้นะคะว่ามีตัวละครตัวไหนกันบ้าง วันนี้ Official ของภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกนะคะ ก็ได้ปล่อยเบื้องหลังค่ะเซียวจ้านสำหรับการฝึกเซียวจ้านแบบคล่องแคล่วว่องไวมากๆเลยนะคิวบูยอดเยี่ยมสำหรับภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกเขาก็บอกแล้วนะคะฉายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ วันแรกของตรุษจีน ฤดูใบไม้ผลิเดียวกันจากทั่วทุกมุมโลก แสดงว่าฉายพร้อมกันทั่วโลกนี่แหละเรามีหวังแล้วพี่น้องเราจะได้ดูพร้อมกับประเทศจีน ถ้าเขาพูดแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเป้าหมายแรกสำหรับการฉายภาพยนตร์เอเชีย เราจะได้ดูพร้อมกับจีน ถ้าเขาพูดแบบนี้ เขาบอกว่าฤดูใบไม้ผลิเดียวกันจากทั่วทุกมุมโลกนั่น ไม่ฉายที่ไทยงอนนะคะงอน ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะรอติดตามไปด้วยกันค่ะ นอกจากคุณหูจินที่รับบทบาทเป็นยาจกอุดร คุณเหลียงเจียฮุยนะคะบทบาทของเอาเอียงหง ก็ยังมีนะคะคนที่รับบทบาทองค์หญิงหัวเจิง ใช้นักแสดงหน้าใหม่ชาวฮ่องกงที่แบบหน้าตาเก๋มากๆเธอชื่อว่าจางเหวินซิน เป็นนางแบบและเป็นนักแสดงหน้าใหม่ค่ะ เธอมารับบทบาทเป็นองค์หญิงหัวเจิง แฟนๆก็บอกว่าลืมองค์หญิงหัวเจิงเวอร์ชั่นเก่าไปเลย เพราะในเวอร์ชันนี้เธอถือมีด เป็นนักรบที่อยู่บนหลังม้าและดูแบบแข็งแกร่งดุดัน สมเป็นองค์หญิงมองโกลต้องถือว่ากระแสตอบรับแบบมาแรงมากๆเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่องมังกรหยก ยอดจองทะลุไปมากกว่าล้านแล้วนะสำหรับคนที่อยากจะดูภาพยนตร์นี้ผ่านทางเถาเพียวๆ นอกจากนั้นก็ยังมีเหมาเหยียนเซียวจ้านบทบาทกัวจิงค่ะกัวเจ๋ง นอกจากนั้นแบรนด์สินค้าต่างๆที่ร่วมงานกับเซียวจ้านเนี่ยช่วยกัน support หมดเลย ก็แชร์คลิปค่ะจาก Official บ้าง จากทางด้านของ ซี ซี ที วี บ้างนะคะสื่อบันเทิงต่างๆ เพื่อที่จะร่วม support เซียวจ้าน และคนบันเทิงที่น่ารักนะคะรุ่นพี่ที่น่ารักอย่างซูชินะคะก็ support เซียวจ้านตลอดมา ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับประกวดรายการ X-File ซูชิก็บอกว่าฉันรอคอยที่จะดูความยุติธรรมในหัวใจของคุณคือฮีโร่ก็แชร์โพสต์ไปนะคะ support เซียวจ้านน่ารักมากๆ รอคอยติดตามชมไปด้วยกันนะคะ ภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกกับภาคจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ เราก็จะเห็นก๊วยเจ๋งค่ะที่รับบทบาทโดยเซียวจ้าน ผ่านการตีความของชีเคอะจากบทประพันธ์นะของอาจารย์กิมยงลุ้นตัวโก่งไปด้วยกันนะคะ พูดถึงเรื่องราวของนักแสดงค่ะ คุณหูจินนะคะที่มารับบทบาทเป็นยาจกอุดรเดี๋ยวเคยแสดงภาพยนตร์กับหวังอี้ป๋อสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Born to Fly คือเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อก็ได้ร่วมงานนะกับนักแสดงที่ร่วมแสดงเรื่องเดียวกันหลายคนมากๆเซียวจ้านกับหลี่ซินนะคะ ก็แสดงเรื่องเดียวกัน พระนาง จากนั้นหลี่ซินกับไปแสดงคู่กับหวังอี้ป๋ออีก จางจิ้งอีนะคะ แสดงภาพยนตร์กับหวังอี้ป๋อ Hidden Blade แล้วก็มาแสดงกับเซียวจ้านอีกนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องจ้างไหจวน นอกจากนั้นยังมีนักแสดงสมทบนะคะและคนบันเทิงอื่นๆที่แบบเคยร่วมงานกันกับเซียวจ้าน และก็หวังอี้ป๋อเหมือนกัน ต่างก็ได้โคจรนะคะมาร่วมงานกัน นักแสดงก็วนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ เวลาที่เราเห็นเนี่ยมันก็ทำให้เรานึกถึงคนอีกคนหนึ่งอย่างคุณหูจินนะคะที่มารับบทบาทเป็นยาจกอุดรพอเห็นปุ๊บเนี่ยแวมก็อืมคนนี้นี่นา เคยแสดงหนังกับหวังอี้ป๋อเรื่อง Butterfly ก็มาแสดงกับเซียวจ้านอีก มันก็เป็นความรู้สึกที่ทำให้เรานึกถึงกันและกันได้ มีหลายคนแบบมาคอมเมนต์โหดมากๆเลยนะคะว่าฉันจะดู ยี่สิบห้ารอบสำหรับหนังเรื่องนี้ของเซียวจ้าน ฉันจะไปปักหลักนะคะกางเต็นท์อยู่แถวโรงภาพยนตร์ เพื่อที่จะดูหนังเรื่องนี้ให้แบบสะใจให้จุใจไปเลย ให้สมกับที่เฝ้ารอคอยสำหรับมังกรหยกสำหรับภาพยนตร์ของเซียวจ้านนะคะนอกจากมังกรหยกแล้วเนี่ยสำหรับภาพยนตร์ที่มี plan จะฉายในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ตรงนี้ยังเป็นข่าวลืออยู่นะสำหรับการฉายในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เต๋อเสียนจินจื้อเซียวจ้านรับบทบาทพระเอกของเรื่องโมเต๋อเสียน ส่วนจะใช่ปีนี้หรือไม่ใช่รอติดตามไปด้วยกัน เราก็เป็นกำลังใจให้กับเซียวจ้านด้วยนะคะ ถ้าหากว่าฉายในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เซียวจ้านก็จะมีภาพยนตร์ที่ฉายในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สอง เรื่องด้วยกัน
I was born to love you.
เซียวจ้านก็มีอวยพรนะผ่านทางไปตู้ด้วยนะคะ Search Engine รายใหญ่ของจีนค่ะสำหรับประตูแห่งความทรงจำที่เริ่มต้นใหม่การประเมินตัวละครที่ทันสมัยที่สุดในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นมาแล้วเซียวจ้านมาร่วมสุขและทดสอบด้วยตัวเองลองเดาซิว่าเขาเป็นคนที่เข้มแข็งหรือว่าเป็นคนที่อ่อนแอคำถามคือว่าคุณเป็นคนแบบไหนชอบแสดงออกหรือว่าเป็นคนเงียบๆเซียวจ้านบอกว่าแบบครึ่งครึ่งนึงอะก็เป็นคนที่มีหลากหลายอารมณ์ใช้อีโมจิแล้วก็ keyword ที่สรุปปี สองพันยี่สิบสี่ ของคุณอีโมจิก็กางแขนออกส่วน keyword คืออุดมสมบูรณ์และเต็มที่มีเคล็ดลับการชาร์จพลังที่สามารถแชร์กับเพื่อนๆที่มีบุคลิกเช่นเดียวกันกับคุณหรือเปล่าเซียวจ้านก็บอกว่าผมคิดว่าวิธีที่เหมาะสมกับตัวเองคือวิธีที่ดีที่สุดดังนั้นผมคิดว่าเหมาะกับตัวเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
I was born to love
现在在黄色。我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
เราขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะสำหรับหวังอี้ป๋อของเราก็ขึ้นทำเนียบแฟชั่นโลกนะคะจากอยู่ใน ห้าร้อย อันดับเลื่อนมาอยู่ใน สามสิบ อันดับสำหรับ Top สามสิบ Most Influential Celebrity ของ Elle Thailand และเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ นะคะคนดังผู้ทรงอิทธิพลประจำปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็หวังอี้ป๋อนั้นได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในผู้ชายที่แต่งตัวดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยสุดมากๆหวังอี้ป๋อก็อย่างที่เราทราบนะคะเป็นทั้งนักแสดงนักร้องเป็นนักกีฬาเป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจในหลายๆอย่างสร้างแรงสั่นสะเทือนในสังคมนอกจากนั้นนะคะแบรนด์สินค้าต่างๆที่หวังอี้ป๋อนั้นทำการโปรโมทให้ก็ยังเป็นที่ต้องการแบบอย่างมากๆออกมากี่แบรนด์กี่แบรนด์นะคะได้รับความสนใจแล้วก็โซเอาอย่างที่เราทราบกันคุณค่าที่หวังอี้ป๋อคู่ควรจริงๆนะคะและเป็นศิลปินจีนที่มีโฆษณาอยู่ในมือเยอะที่สุดสำหรับช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะรวมถึงในช่วงปีที่ผ่านมาด้วยในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะหวังอี้ป๋อนั้นได้ลงนามเซ็นสัญญาข้อตกลงใหม่ไม่ว่าจะกับแบรนด์ Lacoste Loewe Jimmy Choo ก็ถือว่าเป็นการขยายอิทธิพลนะคะในโลกแฟชั่นของหวังอี้ป๋อเนี่ยออกไปนอกภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกคือเป็นระดับ global สุดยอดไปเลยข้างหนึ่งแล้วขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะนี่คือหนึ่งในผู้ชายที่แต่งตัวดีที่สุดในโลกในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้เราก็รออยู่นะคะสำหรับหวังอี้ป๋อค่ะกับรายการสารคดีที่เราเฝ้ารอคอย Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อออกอากาศนะคะ True Vision ทางช่อง Max หวังอี้ป๋อนะคะมีให้เสียงภาษาอังกฤษด้วย
For more creative ways to explore the world. That's what I thought. Let's give Discovery a call.
ยอดเยี่ยมมากๆอย่างที่พี่น้องฟังไปนะคะหวังอี้ป๋อว่าผมกำลังมองหาหนทางที่มันแปลกใหม่ที่จะออกสำรวจโลกกว้างอยู่นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ผมคิดแล้วก็บอกกับทีม Discovery มีข่าวลือออกมาด้วยนะคะว่าอาจจะมีซีซั่นสองในช่วงปี สองพัน ยี่สิบห้า จะมีหรือว่าอะไรยังไงนะคะ เรารอติดตามไปด้วยกัน แค่ซีซั่นแรกเนี่ยโห Tencent โกยเงินไปไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว เป็นสารคดีที่แบบไม่เคยมีคนดูเยอะมากขนาดนี้มาก่อน คนที่นำแบบ on air streaming นี่ยังตกใจเลยว่ามันโหที่สุดจริงๆ และเป็นที่ต้องการจะดูทั่วโลกสำหรับแฟนๆ อย่างไทยเราเองก็รออยู่รอจนเหงือกแห้งแล้วพี่น้อง วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้เราจะได้ดูพร้อมกัน on air ตอนแรกนะคะช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทาง Max Contribution ติดตามรับชมไปด้วยกันค่ะ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อส่งท้ายที่หวังอี้ป๋อนะคะในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด ค่ะหวังอี้ป๋อก็ไปไลฟ์กับทางด้านแบรนด์ Bottle Joy หล่อน่ารักมากๆ ตอนนี้หวังอี้ป๋อของเรานะคะ อย่างที่พี่น้องทราบว่า confirm ร่วมงานเขาดาว ที่สถานีหูหนาน เหมือนเช่นทุกปีไว้ว่าอีกไม่กี่วันนี้นะคงจะมีการปล่อยค่ะ เกี่ยวกับเพลงใหม่ของหวังอี้ป๋อออกมา ให้เราได้เห็นแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าทุกปีเนี่ยช่วงก่อนที่จะเข้าสู่การเขาดาวหวังอี้ป๋อจะปล่อยเพลงใหม่ แล้วก็จะร้องเพลงใหม่ในเวทีของการเขาดาวหวังอี้ป๋อ confirm แล้วนะคะ ไปสถานีเดิมที่หูหนานค่ะ ปีนี้จัดที่ไฮโค ส่วนเซียวจ้านนะคะสำหรับการ confirm ร่วมงานเขาดาวปีใหม่ตอนนี้เซียวจ้านยังไม่ได้ confirm ที่จะไปร่วมงานเขาดาวปีใหม่ที่สถานีไหน แต่ก็ลุ้นอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจและเฝ้ารอคอย เพราะเราก็ทราบว่าโหทำงานหนักทั้งปีเลยเซียวจ้าน วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมข่าวๆของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อแวมก็ปลีกเวลาเต็มที่เลยสำหรับการทำคลิป เนื่องจากว่าไม่มีเวลาจริงๆแวมพยายามที่จะทำ fic แล้วแต่ทำไม่ได้เพราะว่าการทำ fic มันก็ต้องมีสมาธิต้องมีอารมณ์ต่างๆ ต้องใช้อารมณ์ที่จะทำจะแบบเร่งๆรีบๆทำเหมือนทำข่าวเนี่ยก็ไม่ได้ ขนาดว่าทำข่าวก็ยังต้องทำด้วยความตั้งอกตั้งใจทำ fic เสียงต้องใช้สมาธิจริงๆ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็รอแวมหน่อยนะคิวเต็มทั้งสัปดาห์จริงๆแบบกระดุกกระดิกตัวไม่ได้เลย อย่างช้าที่สุดนะคะหลังปีใหม่ อย่างเร็วที่สุดก็อาจจะเป็นวันที่ สามสิบ วันที่ ยี่สิบเก้า ประมาณนี้ แต่แวมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรอได้ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับทุกๆกำลังใจในช่วงของวันคริสต์มาสนี้แวมขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆ Merry Christmas นะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่าน แล้วก็พระเยซูคริสต์ก็รักพี่น้องทุกท่านมากๆ เจอกันใหม่ในข่าวต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.